เมื่อวินัยเชิญแม่ของเขามากินมื้อค่ำที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งเขาอยู่กับสาวสวยชื่อนิสา คุณแม่จึงอดเคลือบแคลงในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ ระหว่างร่วมโต๊ะมื้อเย็นนั้นเอง คุณแม่ของวินัยเฝ้าสังเกตสายตาทั้งคู่มองสบตากัน จนลูกชายชักเดาใจออก จึงรีบพูดขึ้นว่า ผมรู้นะว่าแม่กำลังคิดอะไร แต่ผมยืนยันได้ว่า ผมกับนิสาเป็นแค่รูมเมทเท่านั้น ไม่มีอะไรเกินเลยจริงๆ หลังจากแม่ของวินัยกลับไปได้1 อาทิตย์ นิสาจึงบอกวินัยว่า ตั้งแต่แม่ของคุณมาเยี่ยมเราคราวนั้นน่ะ ฉันก็หาทัพพีคันโปรดไม่เจอเลย ที่จริงฉันก็ไม่คิดว่าแม่ของคุณจะเอาไปหรอกนะคะ หรือคุณคิดว่ายังไงอะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จะลองเขียนจดหมายไปถามคุณแม่ดู เรียนคุณแม่สุดที่รัก ผมไม่ได้คิดว่าคุณแม่จะเผลอเอาทัพพีที่บ้านผมไปหรอกนะครับ แต่จะว่าแม่ไม่ได้เอาไปก็ยังไงอยู่ เพราะทัพพีสวยๆคันหนึ่งหายไปตั้งแต่วันที่คุณแม่มาทานข้าวเย็นที่บ้าน ขอแสดงความนับถือ วินัย หลายวันต่อมาวินัยได้รับจดหมายตอบจากแม่ของเขาเนื้อความว่า ถึงลูกชายสุดที่รักของแม่ แม่ไม่เคยพูดว่าลูกมีอะไรกับนิสา แต่แม่ก็ไม่ได้คิดว่าลูกจะไม่มีอะไรกับเธอ เพราะความจริงมีอยู่ว่า ถ้านิสานอนที่ห้องตัวเอง ก็คงเจอทัพพีนั้นไปตั้งนานแล้ว <laughs> รักมาก แม่